รู้จักองค์กรผู้ใช้น้ำภายใต้พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การบริหารจัดการทรัพยากรน้ำของประเทศไทยภายใต้พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด มี สาม ระดับคือ ระดับองค์กรผู้ใช้น้ำ ระดับลุ่มน้ำ และระดับชาติ ที่ผ่านมาเรามีกลุ่มผู้ใช้น้ำหลายลักษณะตามประเภทการใช้น้ำรู้จักกันในชื่อ กลุ่มผู้ใช้น้ำชลประทาน กลุ่มอนุรักษ์ กลุ่มฟื้นฟู หรือกลุ่มอื่นๆ ที่รวมตัวกันทำกิจกรรมที่เกี่ยวกับน้ำ ตลอดจนเสนอแนะความคิดเห็นในการแก้ไขปัญหาน้ำต่อหน่วยงานที่เกี่ยวข้อง แต่ยังไม่มีโอกาสเข้าไปมีส่วนร่วมในการบริหารจัดการทรัพยากรน้ำตามกฎหมายว่าด้วยทรัพยากรน้ำ วันนี้พระราชบัญญัติทรัพยากรน้ำ พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด เปิดโอกาสให้กลุ่มบุคคลไม่น้อยกว่า สามสิบ คน มายื่นคำขอจดทะเบียนก่อตั้งเป็นองค์กรผู้ใช้น้ำ เพื่อจะได้มีสิทธิ์มีเสียง บริหารจัดการทรัพยากรน้ำในระดับองค์กรผู้ใช้น้ำได้ตามกฎหมายแล้ว และองค์กรผู้ใช้น้ำยังมีโอกาสเข้าไปเป็นกรรมการลุ่มน้ำผู้แทนองค์กรผู้ใช้น้ำร่วมบริหารจัดการน้ำในระดับลุ่มน้ำ นอกจากนี้ยังมีสิทธิ์ถูกคัดเลือกเข้าไปเป็นกรรมการลุ่มน้ำผู้แทนองค์กรผู้ใช้น้ำในคณะกรรมการทรัพยากรน้ำแห่งชาติ ร่วมบริหารจัดการทรัพยากรน้ำในระดับชาติด้วยครับ